เอาละครับปล่อยตัวไปแล้วครับของการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศ400 เมตร17 ปีชาย ยังดูกันอีกยาวๆทีเดียวครับ400 เมตร ผ่านไป300 เมตรอยู่ในขณะนี้ครับผมแต่กำลังจะเข้า400 เมตร เอาละครับเข้าสิ้นชัยกันไป